ก็สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผม SKY NAMPAN นะครับผมวันนี้เราก็มามุม นี้อีกแล้วนะมุมโต๊ะ ก็วันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับผม Shoei นี่ครับเราจะมารีวิวใบนี้นะครับเป็น Shoei X14 ลาย Marc Marquez 6นะครับ TC1 เป็นใบที่ใส่ลงแข่งนะครับ มันจะมีใบแข่งกับใบ test นะครับ สำหรับนักแข่งที่แบบว่าเริ่มมีชื่อเสียงเหมือนลอสซี่นะครับลอสซี่เมื่อก่อนก็มีทั้งหมวก test หมวกแข่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็เช่นกันครับมาร์คมาร์เกซก็มีทั้งหมวกแข่งและหมวก test เพราะว่าเขาเริ่ม เป็นแชมป์โลกได้หลายสมัยก็เริ่มจะกลายเป็นตำนานคนใหม่อะไรอย่างนี้ ก็นะครับผมก็จะมารีวิวใบใหม่ของเขาก็คือใบ ตัวนี้นะครับที่ใช้ลงแข่งปี 2021 ที่สนามโปติเมา สนามที่ 3 ของ ฤดูกาลนี้นะครับ ก็ จะให้ดู pattern ที่สีนะครับสีก็จะมีไล่เป็น 3 สีนะครับก็จะมี สีส้มเรียกว่าสีส้มเลยแล้วกันสีแดงสีขาว ส่วนสีกรมตรงนี้นะครับถ้าเป็นฉบับของมาร์คมาร์เกซใช้จริงจะเป็นลาย Red Bull นะครับ แล้วก็เลยอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ขายจริงตามท้องถนนตามตลาดอะไรอย่างเงี้ย นะครับถ้าซื้อมานะครับหมวกใบนี้ก็จะมีให้แต่ชิวใสนะชิวดำนี้ต้องซื้อเพิ่ม นะครับผมซื้อเพิ่มก็อยู่ที่ราคาประมาณ 3,000 บาทหรือ 3,500 บาทประมาณนี้ถ้าเป็นประหลอดสีก็จะประมาณ 4,000 บาทนะครับ ก็ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าใบนี้เป็น X14 นะครับส่วนใบนี้เป็น X Spirit 3 ก็เดี๋ยวคลิปว่ามันต่างกันตรงไหนเดี๋ยวผมจะ อาจจะทำแบบละเอียดให้อีกที่หลังอีกทีนึงครับแต่ก็คือมันต่างกันและหลักๆก็คือเรื่องน้ำหนัก แต่เรื่องทรงทั้งหมดจะเหมือนกันนะครับแล้วเราจะข้ามตรงนี้ไปเลย ก็เดี๋ยวให้ดูลายที่ใบนี้ก่อนเลยอ่ะ นี่นะครับก็จะเป็นเห็นไหม เป็นคำเลข 93 ตรงแก้มนะครับนี่แล้วก็จะมีคำว่า Dev Design นะครับเป็นของผู้ออกแบบลายนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนนี้จะเป็นสีส้มนะครับทุกคนสังเกตดีๆจะมีสีแดงตัดเป็นเส้นเล็กๆมีสีแดงเข้มขึ้นมาครับเป็นเฉดหนึ่ง มันจะเป็นกราฟฟิตี้ข้างในอยู่ในหมวกกันน็อกทั้งหมด นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลายเซ็นมาร์คมาร์เกซนะครับที่ผมดูมา แต่ก็คือมันมีทุกใบแหละไม่ได้มีเฉพาะใบพิเศษอะไรอย่างนี้ใบนี้ไม่ได้ limited edition นะครับ แล้วสีแดงนี่นะก็จะมีเลข 93 ที่เป็นเส้นกราฟฟิตี้สีส้มแทนมันก็จะเป็นการตัดนะครับ ให้มันดูมี layer ของสีนะครับมีชั้นมีมิติอะไรอย่างนี้ แล้วส่วนสีขาวนะครับด้านหลังสุดก็จะตัดด้วยเส้นสีบรอนซ์เงินนี่ อะไรประมาณนี้ ส่วนนี้ครับเลข 93 ข้างหลัง ก็จะใช้แค่การตีกรอบสีแดงนะครับ และใช้สีพื้นหลังเป็นแบบเป็นตัวฟอนต์ข้างในอะไรอย่างนี้ ก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะ ส่วนข้างบนนะครับที่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับหมวกของมาร์คมาร์เกซก็คือมด ตัวนี้จะเป็นมดแดง แดงเข้มนะครับ ส่วนนี้จะเป็นมด ขาวมั้งหรือมดเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นมดเหมือนกันนะครับไม่ใช่แมงมุมมันคือมด ก็จะมีสปอนเซอร์ Pull and Bear นี่ ซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าของผมเนี่ย จะไม่มี มันจะเป็นหมวกล้นๆออกมา ซึ่งจริงๆอ่ะ มันมีมาเวสใส่มันมีนะครับ แต่เวอร์ชันนี้เหมือนจะไม่มีนะ ครับ
Yes, well, I mean, the creepers were a mistake.
ก
I defined the
็ นะครับ ลาย นี่คือ ลาย 2021 จริงๆ
I don't have any modding programs because
จะได้ใช้ ปี 2020 แหละ
the moment
แต่คือมาร์คมาเวสประสบอุบัติเหตุ
I can control it. And I accidentally made Paladin involved,
แขนหักนะครับ ก็เลยเลือกมาใส่ปีนี้แทน
nothing was
ส่วนใบนี้เป็นปี ที่เริ่มใช้ปี 2016 ถึง
And I think I take.
2017 นะครับ ใช้แค่ 2 ปี ส่วนปี 18 กับ 19 จะใช้สีหนึ่ง ซึ่งผมยังไม่มี แล้วผมไม่ค่อยถูกใจจะเป็นสีด่างนะครับ ก็ให้ดูนี่ พอใส่ชิวดำก็จะหล่ออย่างนี้นะ ถ้าใส่ชิวใสก็จะเป็นแบบนี้ สายรัดเป็นแบบดีดีลิงนะครับ นี่ให้ดูก่อน เป็นดีดีลิง นี่นวมข้างใน ของผมหมวกเป็นไซส์ S นะ เปลือกหมวกมันจะเล็กหน่อย เพราะว่ามันเป็น shell เล็กที่สุด เป็นเปลือกหมวกเล็กที่สุดนะครับ ช่องลมนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงปาก 2 จุดนะครับ ตรงอันล่างจะเข้าไปที่แก้มของเรา เข้าไปตรงนี้นะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นการไล่ฝ้า มันจะเข้าไปแล้วช้อนเข้าข้างในนะครับ จะตีไล่ฝ้าที่ชิวของเราได้นะครับ แต่สมมุติถ้าใครขี่รถในอากาศที่มันเย็นหรือชื้นเนี้ยบ่อยๆนะครับ แนะนำให้ติด Pinlock ข้างในนะครับ ซึ่ง Shoei มีแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ แต่ผมไม่ติดเพราะว่ามันจะค่อนข้างหลอกตานิดนึง ผมรู้สึกมันหลอกตา แล้วก็จะมีช่องลมตรงหน้าผากนี่ เปิดปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนจะเข้าตรงไปนะครับ แล้วก็จะไปออกตรงด้านหลังตรงนี้ตรงสีเทานี้ นี่ก็ทางข้างบนตรงหน้าผากอีกจุดหนึ่ง เปิดปิด แล้วก็จะออกข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วนี่ก็โฆษณาอะไรเนี่ย อุตส่าห์เปิด footage มาคุยเท่ๆนะครับ โอ้โหจบเลย เพิ่งหันมาเห็น อ่ะ ให้ดูต่อนะครับ โอ้โหจบเลยนะ ไม่ได้ใช้ YouTube Premium มาเป็นอย่างนี้นะครับ เขินเลย ซึ่งก็ถามว่ามันเย็นไหมนะ ผมว่าช่องลมตรงส่วนข้างบนหัวรู้สึกได้ถึงลมที่เข้ามาในหมวก แต่ข้างล่างผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
Debugging and runtime, very.
มันก็ไม่ได้เย็นอะไร มาก อะไรอย่างนี้นะครับ
Yeah, you get kind of, yeah, you get kind of used to it.
เดี๋ยวเปิดชื่อให้ดู นี่
It's like getting good at skiing.
ในกล่องนะครับ
Sorry,
ก็ จะมีนี่ครับ
I'm trying to
ตรงนี้เขาเรียกเมาส์กากนะครับ
describe
กัน
I have no energy.
เวลาเราหายใจแล้วไอมันจะขึ้น ลดคิวเป็นฝ้านะ
Oh yeah,
ครับ
I can make arrows
ก็จะมีผมก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีชิ้นนี้นะครับ ชิ้นผ้าปิดใต้ขานะครับกันลมหวน แล้วมันก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นตรงนี้ยืดลงมาข้างล่างอีก เพื่อให้หมวกนิ่งขึ้น แต่ผมไม่ติดเพราะว่ามันค่อนข้างจะเกะกะนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ซึ่งผมบอกเลยว่า Shoei เป็นหมวกที่ดีต่อคนใส่แว่นมากๆเลยนะ ผมว่าผมใส่แว่นแล้วใส่ใบนี้ใส่สบายมาก มันเว้าให้นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้เว้าอะไรขนาดนั้น แต่คือมันใส่แล้วมันรู้สึกสบายกว่านะครับ และตัวนี้จะเป็น X14 นะครับ คือผมหมวกไว้เนี่ยผมเป็นใบที่หิ้วเข้ามา ไม่ได้นำเข้าถูกต้องตาม Trade Thailand ก็จะไม่มีมอกจะไม่มีสติกเกอร์มอกด้านข้างจะมีตัวนี้ตัวเดียวเลย มันเป็น PSC ทุกอย่างนะครับ ซึ่งมันไม่มีมอกแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวมาดู ข้อดีข้อเสียของหมวกตัวนี้ดีกว่า วางก่อนนะ อุ้ย ข้อดีข้อเสียของโชเอะนะครับทำไมผมถึงซื้อ ถึง2ใบ ซื้อใช้เดี๋ยวทุกคนก็เห็นว่าผมอยากจะลองหมวกกันน็อกหลายๆแบรนด์ใช่ไหมผมเคยใช้ Scorpion X Lite มา ซึ่ง ค่อนข้างจะใส่ดีนะใส่ดีแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า หน้าผมค่อนข้างจะกลมหัวผมค่อนข้างจะโตแล้วหูกลางนะครับเป็นคนเอเชียเลยแหละ แต่ซึ่งหมวกพวกนั้นเป็นหมวกสเปคยุโรป ไม่รู้ว่านวมมันเป็น Asian fit อะไรหรือเปล่านะแต่ผมใส่ไม่ได้ อย่าง Scorpion ผมยังพอใส่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นไซส์ M ก็ใส่สบายอะไรเงี้ยแต่ถ้าผมกลับมาใส่ไซส์ที่มันกระชับถูกต้องของผมก็คือไซส์ S กับ X Lite ที่ผมใส่ มันแน่นเกินไปมันแน่นมันบีบไม่เท่าไหร่ผมโอเคแต่เวลาผมใส่แว่นเข้าไปอ่ะ มันกดผมตรงนี้เว้ย ตรงที่ผมใส่แว่นอ่ะ
Expect from a game. I'm trying to play around with something
มันเป็นเลือดห่อเลือดเลย
can that fun part.
แต่ถ้าผมไม่ใส่แว่นอ่ะมันก็จะหนีบ หูอยู่ดีผมเคย
You need to have a kind of narrow
ลองแล้วมันบีบหูเพราะ ว่า
you're actually kind of blind.
มันเว้าหูไว้ให้น้อยแต่ช่วยเอกมันเว้าไว้ให้เยอะมาก นั่นแหละส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องที่ว่าแต่ละคน ใส่ได้หรือไม่ได้มันแล้วแต่หัวของคนนะครับ แต่ถ้าข้อดีข้อเสียหลักๆที่จะเป็นกับทุกคนที่ใส่หมวกพวกนี้นะครับ
Let's give it a bigger explosion.
ข้อดีก็คือตัวนี้นะครับเงียบ เป็นหมวกกันน็อกที่เงียบได้ระดับหนึ่ง นะครับไม่เท่า Shark แต่ก็ไม่ได้ดันเท่า NGV นะ แล้วก็นิ่ง ด้วยความเร็วสูงอ่ะมันยังนิ่งอยู่ ถึงรูปทรงมันจะดูไม่ได้ aerodynamic อะไรมากแต่มันก็นิ่งนะครับ แต่มันไม่เบาสิมันหนัก ยิ่ง X14 เนี่ยมันจะหนักกว่า X Spirit 3 ถึง 200 กรัมมันจะอยู่ประมาณโล 5 ถึงโล 6 นะครับใบนี้ ส่วนนี้จะอยู่ที่โล 4 ผมจำได้แม่นเลยเพราะผมแกะสติ๊กเกอร์มันออก ช่องลมก็เย็นดีนะแต่ไม่ได้เย็นมาก ก็ยังนับว่าเป็นข้อดีอยู่เพราะมันเย็นถ้าปกติถ้าหมวกที่มันไม่ดีอ่ะมันจะร้อนไปเลยใช่ป่ะ ก็เย็น แล้วก็ มันเท่ เนี่ยข้อดีอย่างนึง <laughs> มันเท่ทุกคน มันก็แล้วแต่คนอยู่ดีนะว่ามันเท่ไม่เท่ ก็เราข้ามไปเลยเดี๋ยว ส่วนข้อเสียนะครับก็คือมันหนัก นั่นแหละคือข้อเสียของมันเลยคือมันหนัก มัน หนัก อะไหล่แพง แต่หมวกระดับท็อปอย่างนี้มันก็แพงทุกตัวแหละครับ แต่ผมก็ว่ามันก็แพงเพราะว่า หมวกแบรนด์อื่นตอนนี้เดี๋ยวนี้ ในราคาที่ rate 20,000 มันเริ่มแถมชิวดำกันมาแล้วนะครับ X-Lite ก็แถมชิวดำ AGV Pista ล่าสุดผมเห็นก็เริ่มแถมมาแล้วนะครับชิวดำ Shark 30,000 บาทก็แถม แบรนด์อื่นๆเริ่มแถมมาแล้วยังเหลือแค่ Shoei กับ Airline มั้งที่ยังไม่แถมชิวดำมาให้ ผมพูดไปผมจะโดนฟ้องไหมวะเนี่ย ก็นั่นแหละมันเป็นเรื่องของความคุ้มค่าในการซื้อ ก็หมดแล้วนะครับ ข้อดีข้อเสียที่ผมรู้สึกกับหมวกใบนี้ จุดอื่นที่ผมอาจจะไม่ได้รู้สึก แล้วคุณอาจจะรู้สึกก็นั่นแหละครับ แล้วแต่คนนะครับ ส่วนราคานะครับ ลายนักแข่งหรือลายต่างๆ จะอยู่ที่ 26,500 บาท และลายทำสีพื้นขาวล้วนดำล้วนเงาด้านอะไรอย่างนี้จะอยู่ที่ 24,500 นะครับ ก็เนี่ยถึงมันจะเป็นเก่าหรือใหม่มันก็ยังราคาเดียวกัน เพราะว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมหมวกอะไรอย่างนี้ หมวกใบนี้มี emergency ด้วยนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุสามารถดึงหมวกออกมาได้เลยนะครับ แต่ผมว่าตอนผมเกิดอุบัติเหตุผมก็ไม่ได้ดึง เพราะไม่มีใครดึงเป็น นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูดีกว่าว่าตอนใส่แล้วมันเป็นยังไง ใส่แว่นง่ายจริงไหมนะครับ เลย ผมนึกให้ดูระบบล็อกชิว ตายแล้วรีวิวขาดขาดหาย ชิวตัวนี้ค่อนข้างกลไกค่อนข้างจะแน่นนะครับ เวลาเปิดปิดมันจะดังมาก นี่ครับเดินลองสุดใช่ไหม มันก็ค่อนเนี่ยแค่นี้นะครับ เรายังไม่ต้องล็อกอะไร ด้วยความเร็วที่ประมาณถึง200ได้ที่ผมเคย อย่าง R3 ผมขี่180 190 ที่เคยลองนะ ไม่เปิด ชิวไม่ถูกงัดขึ้นมา แล้วผมก็เคยไปซ้อนรถ ไอ้2นั่นแหละ CBR 650มันพาผมซัด200กว่า หมวกตอนแรกชิวมันเปิดอยู่เว้ยแม่งปิดเอง เราไม่ได้ล็อกอันนี้นะ ไม่เปิดเหมือนกัน แม่งกลายเป็นว่าแม่งล็อกสนิทเป๊ะเลย แต่สมมติถ้าคุณใช้ความเร็วอย่างขับตัวพันเนี่ยอาจจะถึง300อะไรเงี้ย ให้ดันขึ้นมาอีก step หนึ่ง มันก็จะล็อกแล้ว งัดไม่ขึ้น ถ้าฝืนงัดอาจจะหักหรือพังได้เลยนะครับ เวลาเราจะปลดล็อกเราก็แค่เอาลง แล้วงัดชิว จบนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู เดี๋ยวขอใส่โม่งนะ เพราะว่า หมวกใบนี้ผมสามารถใส่โม่งได้แหละ ถ้าเป็นหมวกยุโรปผมใส่โม่งไม่ได้ นี่ครับทุกคน ก็เดี๋ยวล็อกขาดีๆลิงให้ดูเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวลองใส่แว่นให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนไปดูคลิปย้อนก่อนหน้านี้ทุกคนจะเห็นว่าผมใส่แว่นโคตร นานและยากมาก อันนี้เดี๋ยวให้ดูแบบเปิดทิวก่อนนะ หันข้าง หันข้าง เดี๋ยวปิดทิว ก็เนี่ยทุกคนดูสีมันค่อนข้างจะสวยนะเนี่ย อันนี้ก็ล็อก เรียบร้อย อยู่ ปิด เนี่ย มุมมองค่อนข้างกว้างนะครับเนี่ยโอเคนะ แต่ว่าก็อยู่ที่คนว่าจะถูกใจหมวกแบบไหนมากกว่ากันนะครับคนบางคนอาจจะชอบแบบแคบกว่านี้หรือชอบแบบกว้างอะไรอย่างนี้นะครับ แนะนำว่าให้ไปลองหลายๆแบรนด์ก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ ก็นะครับ แนะนำให้ไปลองหมวกก่อนนะครับที่ร้านว่าเราใส่ใบไหนแล้วเราถูกใจที่สุดนะครับไม่งั้นมันจะเหมือนผมเนี่ยเสียเงินหลายเที่ยว แต่ก็ การที่ลองที่ร้านเนี่ยมันไม่ได้ใส่เป็นระยะเวลานาน และเราไม่ได้ไปเจอสถานการณ์จริงที่ว่าเราไปขี่บนท้องถนนอากาศร้อนมันอาจจะมีการยุบตัวพองตัวของกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ให้ลองใบที่เราใส่แล้วเราโอเคที่สุดไว้ก่อนนะครับ อย่าไปฝืนอย่าไปคิดว่าเฮ้ยตอนนี้มันอาจจะแน่นเดี๋ยวอนาคตมันอาจจะหลวมแล้วเราอาจจะใส่ได้อย่าไปคิดอย่างนี้เพราะว่า บางทีแม่งไม่ใช่อย่างที่เราคิดเว้ยมันอาจจะไม่ขยายหรือว่าเราจะต้องทรมานกับมันไปอย่างนี้ประมาณเป็นปีกว่ามันจะหลวมอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่เอาที่เราใส่แล้วโอเคสุดตอนนั้นก่อนเลย มันอาจจะโอเคตอนนั้นใส่ไปสักปีนึงอาจจะหลวมช่างแม่งอย่างน้อยเรามีความสุขกับปีนั้นแล้วนะ <laughs> ก็นะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวหมวกกันน็อกช่วยนะครับ ตัวนี้สีนี้ 2021 นะครับ ก็พูดไปเลยว่ามีน้อยมากในประเทศไทยณตอนนี้นะครับมีน้อยมากโอเค ไม่ได้จะขิงนะแต่ว่ามันมีน้อยมาก ก็หมวกใบนี้นะครับผมซื้อมาจาก พี่ใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้นะผมจำไม่ได้ว่ามันไม่ได้ว่าชื่อเฟซชื่อว่าอะไร ผมพูดสะกดไม่ถูกละ แต่ ร้านที่พี่เขา มีร้านเหมือนจะมีเพจร้านนะเดี๋ยวผมแปะไว้ด้วยแล้วกัน น่าจะชื่อร้าน MC Shop Helmet อะไรเนี่ยแหละอยู่สระบุรีนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ ก็เนี่ยผมสั่งปุ๊บเขาขับมาส่งเลย ผมอยู่นครนายกก็ขับมาประมาณ100กว่าโลได้100 โลแบบเป๊ะ ขับมอไซค์มาส่งมัดกล่องเลยขับ CBR มาเลยผมแบบโคตรถูกใจอ่ะผมสั่งเขามาส่งเลย ถือว่าบริการดีนะครับ แล้วก็เขาให้คำปรึกษาอะไรได้นะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยว เวลาซื้อหมวกกันน็อกแนะนำให้ซื้อหมวกที่มีคุณภาพนะครับ หมวกผมจะไม่พูดถึงเรื่องหมวกก๊อปหมวกแท้แต่ขอให้ซื้อหมวกที่มีคุณภาพ นะครับ ราคาหมวกกันน็อกก็คือราคาชีวิตของคุณนะครับ มันเป็นคำพูดจากการ์ตูนเรื่องซุปเปอร์คัพนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ